สวัสดีครับวันนี้พบกันกับคุณครูนพดลนะครับวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนนะครับในเรื่องของวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับในหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นนะครับก็คือเรื่องของประชาธิปไตยนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า democracy ประชาธิปไตยนะครับมีความหมายอย่างไรนะครับมี ลักษณะสำคัญอย่างไรและประชาธิปไตยแตกต่างจากเผด็จการอย่างไรมีรูปแบบอย่างไรมีหลักการสำคัญเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา เรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูส่วนนี้นะครับความหมายก่อนประชาธิปไตยนะครับ democracy เนี่ยคุณครูพยายามจำแนกความหมายออกเป็นกลุ่มต่างๆนะครับได้ประมาณ 3-4 ความหมายนี่แหละนะครับเรามาดูก่อน นะครับคำว่า democracy คำนี้นะครับ หรือที่เรารู้จัก ในคำว่าประชาธิปไตยนั่นแหละครับ democracy เนี่ยนะครับมาจากภาษากรีกนะครับดังนั้นถ้าเรารู้จากความเป็นมาเบื้องต้นนะหน้านี้นะครับเราก็จะบอกว่าประชาธิปไตยนะครับกำเนิดขึ้นครั้งแรกที่ นครรัฐ นะครับ นครรัฐเอเธน นะครับ ซึ่งเป็นอารยธรรมกรีกนะครับซึ่งเราเรียนมาแล้วล่ะนะครับก็จะรู้ว่าประชาธิปไตยเกิดขึ้นครั้งแรกที่นี่นะครับในประมาณศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลด้วยซ้ำนะครับมีคำสองคำที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจนะครับคือคำว่า demos กับ kratia นะครับ demos เนี่ยมีความหมายว่าประชาชนนะครับหรือ people หรืออาจจะรวมหมายถึงคำว่าพลเมืองหรือ citizen ด้วยนะครับและ คำว่า kratia นี่หมายถึงการปกครองนะครับ ดังนั้นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าประชาธิปไตยเนี่ยถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยครูถ้าเป็นครูนะครูก็อนุมานได้เลยว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับประชาชนนะการปกครองของประชาชนนะอย่างเงี้ยนะครับเรามาดูความหมายนะครับที่เขาพยายามให้ชัดเจนที่สุดในตามรากศัพท์นี้นะครับตัวหนังสือสีแดงที่ครูใส่ไว้ให้แล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้นประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองโดยประชาชนนะครับอำนาจสูงสุดจำไว้ว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองนั้นมาจากประชาชน ซึ่งรัฐบาลหรือผู้นำนะครับจะอยู่ในอำนาจหรือไม่อยู่ในอำนาจเนี่ยขึ้นอยู่กับประชาชนซึ่งประชาชนนั้นเป็นผู้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถตอบสนองต่อเจตนารมณ์ ของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและนั่นคือหัวใจของประชาธิปไตยนะครับเอาเรามาดูต่อความหมายที่2ก็จะแคบลงอีกนิดนึงนะครับ ความหมายที่2เนี่ยประชาธิปไตยเป็นระบอบหรือรูปแบบการปกครองรูปแบบหนึ่งนะครับโดยรัฐเนี่ยอำนาจของรัฐมาจากเสียงของประชาชน ถ้าในความหมายนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพลเมืองเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ประชาชนนะอันนี้คือพลเมืองชัดเจนยิ่งขึ้นประชาชนนี่อาจจะคนทั้งหมดแต่พลเมืองเนี่ยหมายถึง ประชาชนของเมืองนั้นนะครับ พลเมืองเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ในเมืองในรัฐนั้นมีหน้าที่เสียภาษีทำนุบำรุงอะไรก็ว่าไปนะครับรวมทั้งมีสิทธิ์มีเสียงในการเลือก ผู้ที่จะใช้อำนาจรัฐซึ่งเป็นอำนาจในการปกครองตนเองด้วยนะครับ ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับคือประชาชน ซึ่งพลเมืองอาจใช้อำนาจของตนเองทั้งทางตรงและทางอ้อมสองคำนี้น่าสนใจทางตรงและทางอ้อมเดี๋ยวจะมาดูในเรื่องของ การแบ่งประเภทของประชาธิปไตยดังนั้นก็อนุมานได้เลยว่าประชาธิปไตยนี้น่าจะมี2อันนะคือประชาธิปไตยทางตรงกับประชาธิปไตยทางอ้อมนะครับ3นะครับก็จะเป็นความหมายตาม พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับพุทธศักราช 2525 นะครับโดยให้ความหมายว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นรูปแบบการปกครองนะครับเป็นรูปแบบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ นะครับปวงชนแปลว่าคนจำนวนมาก นะครับคนจำนวนมากนี่เป็นใหญ่ถือมติ คือข้อตกลง นะครับของคนจำนวนมากเป็นใหญ่ ดังนั้นถ้าพูดถึงคำว่าระบอบในตามความหมายนี้นะครับระบอบนี่หมายถึงแบบอย่างธรรมเนียมการปกครองดังนั้นคำว่าระบอบประชาธิปไตย นะครับหมายถึงธรรมเนียม หรือแบบอย่างการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่เนี่ยครูใส่ สีแดงไว้ให้แล้วจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับเป็น ความหมายที่ น่าจะกระชับที่สุดและเราน่าจะได้ใจความที่สุดละ นะครับเป็นรูปแบบการปกครองตามอุดมการณ์สากลความหมายสีแดงอุดมการณ์สากลแสดงว่า นานาประเทศ ยอมรับ หลักการนี้นะยอมรับรูปแบบการปกครองนี้และ ประเทศในโลกส่วนใหญ่ นะครับ ประเทศในโลกส่วนใหญ่เนี่ยให้การ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปกครองในรูปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับที่มีผู้นำประเทศได้รับอำนาจ และความชอบธรรมในการบริหารประเทศจากประชาชน สีแดงอีกแล้วประชาชนอีกแล้วผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยมีอะไรบ้างซึ่งครูอธิบายใน EP ก่อนหน้าแล้วนะครับบนพื้นฐานของคำว่าสิทธิหนึ่งเสรีภาพ ความเสมอภาคและเคารพศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ดังนั้นมาอธิบายก่อน คำว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนั้นนั้นๆแล้วกันนะครับประกอบด้วยอำนาจ นิติบัญญัติ นะครับ อำนาจบริหาร นะครับและอำนาจตุลาการซึ่งคุณครูได้อธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อ อันนี้เป็นหลักการของประชาธิปไตยนะครับเป็นหลักการของประชาธิปไตย หลักการของประชาธิปไตยเนี่ยนะครับบนพื้นฐาน ประชาธิปไตยเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมและเคารพความศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ดังนั้นประชาธิปไตยเนี่ยเน้นถึงความเป็นมนุษย์มนุษย์โหยหาอะไรบ้างมนุษย์โหยหาสิทธิเสรีภาพอิสระเสรี ทั้งการพูดการกระทำการแสดงออกแต่สิทธิเสรีภาพนั้นจะไม่ไปละเมิดคนอื่นนะครับความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียม อิสระ เสรี นะครับและไม่ละเมิดคนอื่นดังนั้นหลักการสำคัญของประชาธิปไตยก็คือเรื่องของความเป็นมนุษย์ความเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ เรามาดูหลักการที่1นะครับ Liberty นะครับหลักการของเสรีภาพ เสรีภาพในที่นี้นะครับหมายถึงอิสรภาพของบุคคลที่จะกระทำการใดๆก็ได้ตามใจของตนเองเนี่ย แต่ การกระทำของตนเองจะไม่ถูกกดขี่โดยรัฐ นะครับยกเว้นเสียแต่อะไรบ้าง สิ่งที่มันอยู่ในข้อตกลงฉันทามติ หรือข้อตกลงของรัฐนั้นนะครับอันนี้คือเสรีภาพ และเสรีภาพของเราจะต้องไม่ก้าวก่ายหรือล่วงล้ำไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน และ2นะครับความเสมอภาค equality ความเสมอภาคเนี่ยนะครับเป็นความหมายที่ลึกซึ้งนะครับมันหมายถึงเรื่องของความเท่าเทียมกันด้วยนะครับอันนี้ครูอยากจะทำให้เห็นชัดเจนนะครับความเท่าเทียมความเท่าเทียมของคนในสังคมนะครับ ซึ่งมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของ เพศหญิงเพศชาย นะครับความเท่าเทียมในเรื่องของความเป็นมนุษย์นะครับความเท่าเทียมกันในฐานะของการเป็นสมาชิกของสังคมนั้นๆมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีและมีคุณค่าในความเป็นคนเหมือนกันนะครับโดยจำแนกความเสมอภาคหรือความเท่าเทียมเนี่ย นะครับแบ่งได้เป็นส่วนๆตอนๆเป็นเรื่องๆนะครับมีความเสมอภาคอะไรบ้างนะครับ1นะครับคือความเสมอภาคในเรื่องของความเป็นมนุษย์ ครูจะเขียนสั้นๆนะครับ 2. ความเสมอภาคตามกฎหมายครับ กฎหมายต้องให้เกิดความเสมอภาคนะครับในรูปแบบของการปกครองแบบประชาธิปไตยนี้ 3. นะครับความเสมอภาคในด้านโอกาส ทุกคนมีโอกาสเติบโตทุกคนมีโอกาสในความก้าวหน้าทุกคนมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองนะครับอันนี้คือหลักการใหญ่ๆก่อน 4. นะครับในเรื่องของความเสมอภาคทางด้านการเมืองทุกคนมี1สิทธิ์1เสียงเท่ากัน นะครับ 5. ในเรื่องของความเสมอภาคในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง และแน่นอนครับเมื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วปุ๊บ ก็ต้องมีผู้ที่ลงสมัครดังนั้นก็มีความเสมอภาคในการลงสมัครเลือกตั้ง ลงสมัคร รับ เลือกตั้งด้วย นะครับ และ อันที่7ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่ประกอบกิจการต่างๆเท่าที่กฎหมายเอื้ออำนวยได้นะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรเดียวความเสมอภาคหรือความเท่าเทียมนะครับที่ ให้เห็นเด่นชัด ต่อไปนะครับหลักการที่3คือหลักการของอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน นะครูพูดผิดไปนะครับว่าปวงชนชาวไทยนี่อินกับการเมืองไทยไปหน่อยนึงนะครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนแสดงว่าการปกครองเนี่ยนะครับยึดหลักเสียงข้างมากยังไม่พอนะครับ อำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนนี่หมายถึงว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจในการปกครอง นะครับอันนี้เราเข้าใจอยู่ดีละนะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ นะครับประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจในการปกครองมีสิทธิ์ที่จะปกครองตัวเองซึ่งขณะเดียวกันประชาชนเป็นทั้งผู้ปกครองและผู้ถูกปกครองด้วยนะครับ และ หลักการที่4นะครับคือหลักการเสียงข้างมากแต่คุ้มครองเสียงข้างน้อยนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญเหมือนกัน ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเราฟังเสียงข้างมากก็จริงแต่เราไม่ได้ละเลยเสียงข้างน้อยนะครับซึ่งเรารับฟัง ข้อมูลต่างๆนะครับแต่ถ้าเราไปรับฟังเสียงข้างมากอย่างเดียวซึ่งละทิ้งเสียงส่วนน้อยเนี่ยมันจะกลายเป็น เผด็จการเสียงข้างมากซะนะครับแต่ โดยหลักการของประชาธิปไตยเนี่ยเราฟังเสียงข้างมากก็จริงแต่เรายังเคารพความคิดเห็นความแตกต่างนะครับ เรายังเคารพนะครับ ความคิดเห็น ที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับที่ต่างกันนะอันนี้คือหลักใหญ่ใจความของประชาธิปไตยมีทั้งหมด4หลักด้วยกัน นะครับ4หลักด้วยกัน หลักการที่1นะครับคือหลักในเรื่องของเสรีภาพ 2 หลักความเสมอภาคมีเสมอภาคในความเป็นมนุษย์เสมอภาคตามกฎหมายเสมอภาคที่ได้รับโอกาสในการพัฒนาเสมอภาคในการเมืองเสมอภาคในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งและเสมอภาคในการลงสมัครรับเลือกตั้งรวมถึงความเสมอภาคในเรื่องของทางเศรษฐกิจด้วย และ3อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน และหลักการที่4คือหลักการเสียงข้างมากคุ้มครองเสียงข้างน้อย คุณครูขอย้อนกลับไปความหมายของประชาธิปไตยอีกนิดหนึ่ง คุณครูอยากจะ เพิ่มเติมนะครับ ความหมายของประชาธิปไตยที่ครูฟังแล้วครูมีความเข้าใจว่ามันคืออะไรและมันทำเพื่ออะไรนะครับคือความหมายในคำนิยามของ อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่16ที่กล่าวไว้ว่านะครับประชาธิปไตยเนี่ย นะครับเป็นการปกครอง ของ ประชาชน โดย ประชาชน และทำเพื่อ ประชาชน ในความหมายนี้นะครับ นะในความหมายนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าประชาชนนั้นเป็นเจ้าของอำนาจและประชาชนปกครองประชาชนเองด้วย และการปกครองนั้นเกิดขึ้นไป ด้วยความเป็นไปเพื่อ ประชาชนเองดังนั้นเป็นความหมายที่ประชาธิปไตยที่สำหรับคุณครูนะคุณครูว่าอันนี้แหละนะครับคือคำนิยามของ ประชาธิปไตยที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับชัดเจนมากนะ ของคุณอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่16เนี่ยนะครับอันนี้แหละนะครับมันชัดเจนมันเห็นภาพนะสำหรับคุณครูนะ ต่อไปนะครับประเภทของประชาธิปไตย เรามาดูประเภทก่อน ถ้าจะแบ่งประเภทของประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ เอาตามรากลึกๆแล้วเนี่ยประชาธิปไตยมันมีมานานนะครับตามหลักฐานในเมโสโปเตเมียก็ยังจะมีนะแต่ถ้ามาปรากฏชัดเจนที่สุดก็ในสมัยนครรัฐ เอเธนนะครับในสมัยกรีซนี่เองนะครับ คุณครูอยากจะให้เห็นภาพนะครับว่าประเภทของการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีอะไรบ้างก็ทำเป็น กราฟอย่างนี้ให้ดูเป็นแผนภูมิแผนภาพอย่างนี้ให้ดูนะครับประชาธิปไตยเนี่ยแบ่งออกเป็น2ทางคือประชาธิปไตยทางตรงกับประชาธิปไตยทางอ้อม direct democratic กับ indirect democratic นะหรือ democracy เนี่ยนะครับ หรือประชาธิปไตยทางตรงจะเรียกอีกอย่างนึงว่าประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ซึ่ง เป็นประชาธิปไตยในสมัย กรีกโบราณแล้วล่ะครับในสมัยนี้ก็คงหาได้ยากนะ เว้นเสียแต่ถ้าในปัจจุบันอาจจะเจออยู่บ้างก็น่าจะเป็น ประชามติ นะการลงประชามติอย่างเงี้ยนะครับ การปกครองแบบทางตรงเนี่ยแตกต่างกับทางอ้อมอย่างไรการปกครองแบบประชาธิปไตยทางตรงหรือแบบมีส่วนร่วมเนี่ยจะให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมโดยตรงเลยในการเลือกหรือในการตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่ง ซึ่งเหมาะสำหรับการปกครองที่ ขนาด ที่มีพลเมืองน้อยไม่มาก ยกตัวอย่างเช่นในสมัยกรีกโบราณ เนื่องจากประชาชนไม่เยอะนะครับ เวลาเลือกหรือออกกฎหมายอะไรเนี่ยในรัฐสภากรีกก็จะ มีการใช้ประชาธิปไตยทางตรง ถ้าดูจากภาพเนี่ยทั้งหมดเลยนะประชาธิปไตยของกรีกเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้ความหลักของความเท่าเทียมเพศหญิงเพศชายอะไรหรอกนะครับ ประชาธิปไตยในสมัยกรีกเนี่ยมีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง นะในการเลือกหรือทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูประชาธิปไตยทางอ้อมก็คือประชาธิปไตยปัจจุบันนั่นแหละนะครับหรือประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะครับ representative democracy นะครับคือแบบปัจจุบันเนี่ยคือการเราเลือกตัวแทนของเราและตัวแทนของเราไปใช้อำนาจแทนเราอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ในปัจจุบันนะครับเนาะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนอันนี้ในสมัย ปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยเราแบ่งง่ายๆคือเราใช้หลักการแบ่งก็คืออันแรกคือใช้หลักประมุขของประเทศในการแบ่ง head of state state นี่แปลว่ารัฐก็ได้นะครับ head เอาหัวนะฮะเอาประมุขของรัฐหรือประมุขของประเทศ นะครับ ถ้าเราใช้หลักการประมุขของรัฐเนี่ยจะแบ่งเป็น2อย่างที่มีคิงเป็นประมุข อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญกับประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง กษัตริย์เนี่ย นะจะเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย นะเป็นกษัตริย์นี่เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางของประเทศนะครับซึ่งกษัตริย์เนี่ย เป็นศูนย์รวมอำนาจอธิปไตย ของประชาชนอีกทีหนึ่งนะและประชาชนเนี่ย ก็ กษัตริย์อยู่ในฐานะที่ต้องเคารพอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นอย่างเช่นประเทศไทยอ่ะนะอังกฤษอย่างเงี้ยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง โดยอำนาจอธิปไตยเนี่ยทั้ง3ฝ่ายเนี่ยนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา บริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรีตุลาการผ่านทางศาลอย่างเงี้ยพระมหากษัตริย์จะเป็นกลางนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและอีกอันหนึ่งก็คือ แบบที่2นะครับคือแบบ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข อันนี้ยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาอินโดนีเซีย นะ ใช้ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวมาดูความหมายกันอีกรอบหนึ่งนะครับให้เห็นภาพก่อนแล้วกันหลักการรวมและแยกอำนาจนะ separation of power นะครับแบ่งเป็นแบบรัฐสภา parliamentary system นะครับ อันนี้ก็จะ หมายถึงระบบรัฐสภานั่นเองนะครับก็มีสสกับสวนั่นในอังกฤษก็จะแบ่งเป็น สภาสูง กับสภาล่างอย่างเงี้ยนะครับสภาล่างนี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสภาสูงนี่จะเป็น วุฒิสภาหรือสภาขุนนางอย่างเงี้ยนะครับ และการปกครองแบบประธานาธิบดีก็ คล้ายๆกันล่ะนะครับการปกครองแบบประธานาธิบดีเนี่ยนะครับมีลักษณะคล้ายๆกับรัฐสภาเลยนะครับแต่กระบวนการในการตั้งรัฐบาลหรือการแยกอำนาจเนี่ยจะแตกต่างกัน นะในระบอบนี้เนี่ยประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐและฝ่ายบริหารด้วย ซึ่งมาจากการเลือกตั้งเห็นภาพเลยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาเนี่ย นะครับซึ่งประธานาธิบดีเนี่ยนะครับมาจากการเลือกตั้ง ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับมาจากการเลือกตั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งประธานาธิบดี ดังนั้นอำนาจ นิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยเป็นอิสระแยกขาดจากกัน ใช้หลักการในเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจนะครับซึ่งในระบบประธานาธิบดีนะครับจะมีกลไกในเรื่องของรัฐสภาที่มีอำนาจถ่วงดุลประธานาธิบดีอยู่อย่างเช่นกระบวนการกล่าวโทษ impeachment ของโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังทำ หรือการปลดทรัมป์ออกจากตำแหน่ง recall อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปแบบ mix แบบผสมแต่ครูชอบนิยมเรียกว่าระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะครับหรือกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีแต่เรียกกึ่งๆกันแล้วกัน อันนี้เนี่ย จะบริหารประธานาธิบดีเป็นประมุข และบริหารราชการแผ่นดินร่วมกับนายกรัฐมนตรีในด้านการบริหารซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นผู้ใช้อำนาจบริหารและรับผิดชอบต่อรัฐสภาซึ่งประธานาธิบดีเนี่ยเป็นผู้กำหนดนโยบายนะ กำหนดนโยบายต่างประเทศการเมืองทั่วไปประธานาธิบดีเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า มีอำนาจสั่งการอีกทีนึงนะครับ ประธานาธิบดีเนี่ยในระบบการปกครองทั้ง2อันเนี่ยนะครับทั้งแบบของแบบผสมกับแบบประธานาธิบดีเนี่ยนะครับจะแตกต่างกันในเรื่องของ มีอำนาจอนุญาโตตุลาการระหว่างรัฐสภากับคณะรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจในการยุบสภาได้ นะครับ ซึ่งประเทศที่ใช้อยู่เช่นฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับนะสามารถยุบสภาได้ทันทีเลยนะครับ เมื่อประธานาธิบดีพ้นไป รัฐสภาก็พ้นตามไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ เห็นก่อนนะเดี๋ยวครูจะมาให้ตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับเอาละมาดูถ้าเราแบ่ง หลักการที่ใช้ประมุขในการแบ่งก็จะแบ่งเป็น2อันนะครับคือแบบกษัตริย์ กับประธานาธิบดีเป็นประมุขกษัตริย์เป็นประมุขกับประธานาธิบดีกษัตริย์เป็นประมุขยกตัวอย่างเช่นประเทศสหราชอาณาจักรอังกฤษ ไทยญี่ปุ่นอย่างเงี้ย และแบบการปกครองแบบประธานาธิบดีเป็นประมุขเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาอินโดนีเซียนะครับทำให้เห็นเนาะ ต่อไปถ้าเป็นหลักการรวมอำนาจแยกอำนาจเนี่ย separation of power เนี่ยรัฐสภาเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นสส สวนะครับอาจจะเป็นแบบสภาเดี่ยวสภาคู่อะไรก็อันนี้แล้วแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับ รูปแบบของรัฐธรรมนูญของประเทศใครประเทศมันนะครับนะระบบรัฐสภาเนี่ยสามารถแบ่งได้นะครับเป็นรูปแบบสภาเดียวนะครับ กับแบบ2สภานะครับส่วนใหญ่แล้วในโลกนี้นะครับ ก็ สมาชิกสสสวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับก็มีหน้าที่ในการใช้อำนาจ ในการ อะไรฮะนิติบัญญัติในการ ออกกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราน่าจะเข้าใจประเทศที่ใช้ก็อังกฤษไทยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ รูปแบบที่2นะครับรูปแบบการปกครองแบบประธานาธิบดีรูปแบบนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ประธานาธิบดีเนี่ยเป็นประมุขของรัฐนะครับซึ่ง ประธานาธิบดีเนี่ยนะครับจะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับนิติบัญญัติบริหารอย่างโดยตรงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้แยกขาดจากกันอย่างชัดเจนใช้หลักการในการถ่วงดุลนะครับประธานาธิบดี โดยฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับ จะถูกควบคุมนะครับตรวจสอบนะครับโดย หน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการกล่าวโทษ impeachment และการปลดออกจากตำแหน่งอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับรูปแบบการปกครองแบบผสมยกตัวอย่างเช่นอินเดียฝรั่งเศสนะครับ ประธานาธิบดีก็ยังมีนายกรัฐมนตรีอีกนะครับมีประธานาธิบดีอยู่มีรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะรับผิดชอบ นะต่อรัฐสภานะครับซึ่งประธานาธิบดีจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายต่างประเทศนโยบาย โดยรวมของประเทศนะครับอันนี้คือหลักการที่เรียกว่าหลักการแบบผสมหรือแบบกึ่งนะครับที่ครูชอบพูดฮะ เอาละนะครับ วันนี้นะครับครูก็ขอจบการอธิบาย เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ หวังว่าจะสร้างความเข้าใจได้บ้างนะครับขอบคุณข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลจากส่วนอื่นๆนะครับที่ครูมาผสมอ่านทำความเข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแต่ขออภัยมีเสียงรบกวนนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ